สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา หลังจากทุกท่านที่ไปพักผ่อนในปีใหม่นี้ ก็วันนี้ก็คงจะต้องกลับเข้ามาทำงานตามปกติ หวังว่าปีใหม่ที่ผ่านมานี้ทุกท่านคงจะได้พักผ่อนอย่างสบายใจ และหวังว่าปีใหม่นี้ ให้ทุกท่าน ค้าขายมีกำไรแล้วสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ผมจะโชว์ท่านด้วยพระสมเด็จกับคุยกับท่านด้วยพระสมเด็จ ที่ผมเชื่อว่าเป็นสวยที่สุดในเมืองไทยเท่าที่มีอยู่นะนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วผมก็จะมาพูดถึงประวัติขององค์นี้นะครับ องค์นี้ผมตั้งชื่อให้เป็นองค์เฮียกุยนะครับ ผมเชื่อว่า คงจะไม่มี องค์ไหนเอาที่ว่ามีชื่อมีเสียง นะครับ ที่มีอยู่แล้วในเมืองไทย ผมกล้าท้าชนทุกองค์นะครับ แล้วพวกที่เขาถืออยู่ ที่ว่ามีชื่อเสียงทั้งหมด ผมก็ไม่มั่นใจว่าพระแท้หรือเปล่านะครับ เพราะเซียนอุปโลกมาโดยที่ไม่มีหลักวิทยาศาสตร์นะครับ แต่สำหรับของผมนี้ มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ คือ เป็นทั้งวิทยาศาสตร์แล้วรวมทั้ง พระที่ผู้ชำนาญที่ดูกันนะครับ แล้วก็เช็คด้วยเครื่องวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างถูกต้องตามตำราที่สมเด็จบัญญัติไว้นะครับ เพราะฉะนั้นผมกล้าท้าใครมีสวยกว่าผม เรามาวัดกันนะครับ แล้วผมวันนี้ผมจะพูดถึงประวัติขององค์พระพิมพ์นี้ แล้วพิมพ์นี้ผมเชื่อว่าบางท่านก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงพระองค์นี้นะครับ ส่วนที่ผมจะบอกถึงแฟนๆพระเครื่องก็จะพูดถึงในเรื่องของ การสร้างพระสมเด็จ ที่ มีการมายาวนานนะครับ สมเด็จท่านไม่ได้สร้างแค่สามวัดนะครับ สมเด็จท่านทั้งหมดสร้างไว้มีถึงสิบสามวัดกับหนึ่งเจดีย์นะครับ วัดแรกก็คือวัดวัดที่หนึ่งนะครับ วัด วัดระฆัง ธนบุรีนะครับ ฝั่งธนนะครับ วัดที่สองคือบางขุนพรหม ในนะครับ วัดที่สามบางขุนพรหมนอก วัดที่สี่วัดเกตชัยวัดชัยโยวิหารอ่างทอง วัดที่ห้า วัดละครธรรมธนบุรี วัดที่หก วัดชีปะขาวธนบุรี วัดที่เจ็ดวัดอัมพวาธนบุรี วัดที่แปดวัดวัดปากบางอยุธยา วัดที่เก้าวัดพิษเพียรอยุธยา วัดที่สิบวัดตะไกอยุธยา วัดที่สิบเอ็ดวัดสตืออยุธยา วัดที่สิบสองวัดกลางราชบุรีนะครับ วัดที่สิบสามวัดโพบางปะอินนะครับ ส่วนเจดีย์ คืออยู่ในลำดับที่สิบสี่ก็คือเจดีย์จำลอง จำลองนะครับพระธาตุพนมวัดพระแก้ววังหน้านะครับ ทั้งหมดมีการสร้างพระไว้ในบรรจุไว้ทั้งหมดสิบสี่แห่งด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อพวกที่ไม่มีความรู้วันนี้ขอเว้นด่าสักวันหนึ่งนะครับ พวกที่ไม่มีความรู้แล้วไม่รู้ประวัติแล้วออกมาถุยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าไม่มีความรู้ต่อจากนี้ไปอย่ามาไลฟ์นะครับเพราะว่าอันไหนที่ไม่ถูกต้องผมจะประจานท่านนะครับเที่ยวที่แล้วมีคลิปหนึ่งที่ผมประจานเซียนกำมะลอนะครับ สามวันแปดชั่วโมงมีคนเข้าชม แปดแสนสองหมื่น ผมก็เชื่อว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการพระเครื่องที่มีคนชมมากที่สุดแล้วบุคคลคนที่โดนผมประจานคนนั้นผมก็เชื่อว่า เดินในถนนสายของพระเครื่องไม่ได้ เพราะว่าเราตีซะว่ามีคนเล่นพระสักหนึ่งล้านห้าแสนคน แปดแสนสองนี่เกินกว่าครึ่งหนึ่งส่วนที่จะไปพูดต่ออีกต่างหากนะครับณถึงวันนี้ วันที่ผมเปิดให้ท่านชมนั้นนั่นคือ แปดแสนสองหมื่น ณถึงวันนี้น่าจะใกล้ๆ เก้าแสนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อนะครับต่อไปนี้เซียนกำมะลอคนไหน ถ้าพูดบิดเบือนจากความเป็นจริงผมจะประจานเขาโดยที่ไม่ไว้หน้านะครับแล้วผมจะเอาหลักฐานมาตบหน้าเขานะครับ วันนี้ถือเป็นวันดีในการไลฟ์ช่วงนี้เพราะฉะนั้นผมจะไม่ด่าใครนะครับแต่เพียงแต่เตือนไว้ สิ่งที่ไม่รู้ ทุกท่านอย่าออกมาเสอะเสอะที่ออกมาเที่ยวพูด ถ้าไม่จริงปุ๊บผมจะสวนทันทีนะครับเราจะประจานท่านเหมือนกับที่เขา คลิปนั้น แปดแสนสองหมื่น คนนะครับแล้วผมเชื่อว่าจากนี้ไปทุกคลิปจะมีคนดูมากขึ้นเพราะผมให้แต่ความรู้ให้แต่ความจริงและวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ไม่ใช่พูดด้วยปากเปล่าผมเชื่อว่าเซียนอุปโลกทั้งหลาย รวมทั้งสมาคมกำมะลอนี้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งหมดจะไม่มีความรู้กันทั้งนั้นแค่งูงูปลาปลา ไอ้จริงๆลึกๆนี่ไม่ได้มีความรู้แต่ผมที่จะมาคุยทุกครั้งของผมจะต้องเป็นความจริงแล้วต้องมีหลักฐานนะครับส่วนมือที่ที่ผมถืออยู่นี้ นี่คือมวลสารทั้งหมดนะครับมวลสารที่อยู่ตรงนี้นะครับมวลสารทั้งหมด ของสมเด็จท่านใส่เข้าไปในองค์พระนะครับผมใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ หมายถึงผมใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับขยาย หนึ่งพันหกร้อย เท่า ก็เพื่อหามวลสารเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ท่านดูองค์ของผมนะองค์เฮียกุยนี้จะมีมวลสารอะไรเดี๋ยวเราพอชี้ได้เพราะเนื่องจากว่าผมไม่ได้ใช้ไฟส่องเข้ามาแต่ว่าพอเห็นที่ชัดพอเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่จะเอาสมเด็จ ไปเช็คที่ไหนผมว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเขาสามารถเมื่อเขาไม่สามารถที่จะให้ความรู้ท่าน ได้แต่เอา สิบ เอ็กซ์ ส่งไปส่งมาผิดเนื้อผิดพิมพ์ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าต่อไปพูดคำว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์ให้ชี้มาถ้า พูดไม่ได้นี้คุณไปฟ้องเอาได้เลยนะครับเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะต้องมีที่ไปที่มานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกวัดที่สร้างมีสิบสามวัดนะครับที่มีสมเด็จสร้างไว้มีสิบสามวัดแล้วก็หนึ่งเจดีย์นะครับส่วนดินตรงนี้ทั้งหมดนี้ก็จะมีเขียนนี่นะครับสีแดงนี้คือดินเจ็ดโป่งนะครับสีเขียวคือดินเจ็ดป่า สีฟ้าคือดินเจ็ดท่านะครับส่วนสีขาวเหลืองนี้คือดินเจ็ดสะนะครับส่วนสีดำนี้คือดินดินหลักเมืองนะครับสีเหลืองดินแสงอรุณนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ดินทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นดินศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นที่ท่านไปสะสมไปรวบรวมมาแล้วเพื่อมาใส่ในองค์พระไม่เห็นอย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับยังมีอีกอันหนึ่งก็คือเหล็กไหลกับ เหล็กไหลก็สามารถที่จะดูได้เหมือนกันนะครับ อย่างองค์นี้ก็จะเห็นเหล็กไหล เงินยวงนะครับก็จะเห็นแต่ว่าถ้าเป็น หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ มันมีแสงมันจะเห็นทันทีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูว่าพยายามว่าให้ขยายใหญ่ที่สุดผมจะใช้ iPad ขยายใหญ่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทุกอย่างมันต้องมีตำรานะครับไม่ใช่ไม่มีตำรานะครับ อย่างที่ผมคุยว่าสวยที่สุดนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะมาขยายกันนะครับส่งใกล้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในเครื่อง iPad นะครับ ครับ องค์นี้นะครับเป็นองค์ของผมใช้เองนะครับ จริงๆแล้ว องค์นี้ผมได้มานานพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่เคยเอามาโชว์นะครับแล้วทุกครั้งโดยมากผมจะใส่เก็บอยู่ในตู้ บังเอิญนี้ปีใหม่นี้ผมถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีผมก็เลย หยิบออกมาเปลี่ยนใส่นะครับเพราะผมเป็นคนใส่สร้อยทองคำขาวอยู่แล้วจึงเอาตลับทองคำขาวมาใส่นะทองคำชุบขาว นะครับสำหรับอย่างนี้ผมถือว่าไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมจะโชว์ท่านด้วย ขยายใหญ่นะครับเราให้ท่านชมทั้งเนื้อชมทั้งมวลสารนะครับ ครับขณะนี้ผมใช้ iPad นะครับขยายองค์พระให้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นเพื่อที่ให้ท่านจะได้เห็นทั้งมวลสารหรือเห็นเต็มองค์นะครับ องค์นี้อย่างที่ผมบอกนะครับมีประวัติที่ไปที่มานะครับเราจะเห็นหูท่านจะมีข้างเดียวนะครับ องค์นี้เขาเรียกพระแก้วขาวนะครับ คือตำราโบราณที่มีอยู่ว่าบ้านเราจะมีพระแก้วมรกตคือสีเขียวนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีพระแก้วใสนะครับซึ่งเป็นพี่น้องกันนะครับ ต่อมาเราได้แม่แกะแม่พิมพ์ก็คือตามองค์พระแก้วใสนะครับจึงต่อมาพิมพ์พระนี้เรียกเป็นพระแก้วขาวจะมีหูข้างเดียวส่วนองค์พระองค์จริงนะครับองค์พระบูชาจริงองค์จริงนี่หูเนื่องจากไป ทำกระเทาะเพราะนั้นก็เลยไม่เห็นหูข้างหนึ่ง แม่ช่างแกะก็เลยแกะให้เหลือข้างเดียวเหมือนองค์จริงนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีหูเพียงข้างเดียวนะครับพิมพ์นี้ถ้าภาษาบ้านเราทั่วไปเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ถ้าตามโบราณตามของโบราณเลยนะครับคือพิมพ์ใหญ่แต่ว่าเน้นพิมพ์ก็คือพิมพ์พระแก้วขาวนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ทะลุซุ้มนะครับ เป็นพี่น้องกับพระแก้วมรกตนะครับ นะครับส่วนที่เราพูดกันถึงอยู่นะครับองค์นี้ที่พิเศษกว่าเขาก็คือล่ำทั้งองค์นะครับการตัดหรืออะไรทุกอย่างเดี๋ยวเราจะดูองค์จริงนะครับที่ไม่ใส่ตลับนะครับ เราจะได้เห็นชัดทุกอย่างนะครับเห็นไหมเมื่อเราเข้ามาเป็นแบบนี้เราจะเห็นแล้วนะครับ อันดับแรกที่ผมจะพูดถึงมวลสารขององค์นี้นะครับก็คือสีเขียวเอ่อสีน้ำเงินจุดนี้นะครับ ที่ไม้จิ้มฟันผมชี้อยู่นะครับสีจุดนี้ก็คือ ดินเจ็ดท่านะครับที่อยู่ตรงนี้คือดินเจ็ดท่านะครับส่วนดินสีเหลืองอ่อนนี่อยู่ตรงนี้คือดินแสงอรุณนะครับ แล้วก็ส่วนมาจากดูจาก ตรงนี้ก็คือดินเจ็ดโป่งนะครับสีแดงนี่นะครับดินเจ็ดโป่งนะครับ แล้วก็ พอเราขยายใหญ่มันจะเห็น นี่ครับ ดินตรงนี้นะครับนี่คือดินเศษดินซุ้มกอนะครับเศษซุ้มกอนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับที่เราเห็นนี่นะครับ แล้วก็ ส่วนสีเขียวนี้นะครับก็จะเป็นดินเจ็ดป่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูมาดูตรงนี้นะครับก็จะมีนี่ครับจะเห็นจุดขาวๆไหมครับ นี่นะครับเหล็กไหลเงินยวงนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมักจะเรา เซียนกำมะลอโดยทั่วไปจะไม่มีความรู้เหล่านี้นะครับส่วนองค์นี้เราจะเห็นแต่ถ้าข้างหลังจะเห็นชัดกว่านี้นะครับเพราะข้างหลังจะมีมากกว่านะครับเดี๋ยวผมเปิดไปข้างหลังนะครับให้ท่านดูนะครับเอาละอย่างเงี้ยจะชัดนะครับ นี่คือเศษดินซุ้มกอชิ้นนี้ใหญ่หน่อยนะครับ นะครับชิ้นนี้ใหญ่หน่อยนะครับส่วนดินสีแดงนี้คือดินเจ็ด เจ็ดโป่งนะครับ แล้วก็สีฟ้านี่คือดิน เจ็ดท่านะครับ เนี่ยเศษซุ้มกอพวกนี้เราจะเห็นนะครับ มวลสารเราจะเห็นได้เยอะพอสมควรทีเดียวเลยนะครับโดยยังไม่ต้องเข้าเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับไม่ต้องใช้เครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่าเราก็สามารถจะมองเห็นนะครับเนี่ยอย่างเศษดินซุ้มกอเราจะเห็นอยู่นะครับเศษดินซุ้มกอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะขยายใหญ่กว่านี้นะครับเราจะเห็น รายละเอียดทั้งหมดนะครับเล็กๆน้อยๆเราจะเห็นหมดนะครับ นะครับ เราจะเห็นนะครับดินแสงอรุณนะครับเนี่ยจะมีเศษๆอยู่นะครับ เนี่ยฮะเราจะเห็นพวกเศษดินซุ้มกอนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยสีพวกนี้จะมีมีหมดนะครับคืออย่างที่ผมบอกนะครับถ้าหากว่าพระที่ตามตำรา ให้คมชัดตามตามตำรานี้จะต้องเห็นนะครับถ้าเราใช้ สิบ เอ็กซ์ บางครั้งมันเล็กๆก็จะมองไม่เห็นแต่ถ้าใช้แบบวิทยาศาสตร์นะครับเราใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เราจะเห็น โดยรวมเราจะเห็นอย่างน้อย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมาใช้เครื่องฟลูออเรสเซนต์สแกนอีกทีหนึ่งก็จะออกมาเหมือนเหมือนองค์นี้นะครับถ้าเราใช้เครื่องฟลูออเรสเซนต์ออกมาก็จะเหมือนใบนี้นะครับ จะออกมามีดินปูนแคลเซียมคือปูนเปลือกหอยโดยปกติดินจะมากกว่าปูนเปลือกหอยแต่นี่ดินน้อยกว่าปูนเปลือกหอยองค์นี้แสดงว่าใช้ปูนเปลือกหอยมากกว่าสี่สิบหกมีถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับส่วนลงมาก็จะมีพวกดินกับพวกไอสตรอนเซียมคือเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลนี้เราจะมี ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์สามารถวิเคราะห์ให้เราได้เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะอย่างถ้าเราเอา สิบ เอ็กซ์ นี้โกหกนะครับแล้วก็เครื่องทั่วๆไปที่สามารถเช็คได้โดยสมบูรณ์ที่สุดไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้ออะไรทุกอย่างมีเมืองไทยมีสามเครื่องเท่านั้นนะครับมีอยู่ที่ผมเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกอยู่ที่สงขลาเครื่องหนึ่งแล้วก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยอีกเครื่องหนึ่งนะครับมีแค่สามเครื่องเท่านั้นเองส่วนท่านจะไปเสียเงินที่ไหนน้อยกว่าหรืออะไร ออกมาไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นคุณเสียเงินฟรีนะครับ ปัจจุบัน มีแฟนๆพระเครื่องที่เอามาให้ผมเช็คเพื่อเอาไปขายมาเลสิงคโปร์หรือฮ่องกงพวกนี้ถ้าไม่ใช่ใบ มีคำว่าศูนย์พระรัชดาอยู่ตรงนี้แล้ววันที่หรือพวกนี้ถ้าไม่มีพวกนี้เราต้องมีตาประทับ ซึ่งอยู่ข้างในปลอมไม่ได้นะครับมันเป็นตาโนนอยู่ข้างใน ถ้าไม่มีพวกนี้ในสิงคโปร์มาเลฮ่องกงพวกนี้จะซื้อขายไม่ได้เพราะว่าเขาดูพระไม่เป็นแต่วิทยาศาสตร์ไม่โกหกนะครับ ส่วนวันนี้ผมนำเรื่องนี้ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เริ่มทำงานกันแล้วก็อีกอย่างก็เป็นวันต้อนรับปีใหม่ ผมก็เลยเอาองค์ที่ว่าสวยที่สุด ใครมีที่ว่าสวยกว่านี้เราท้าเดิมพันกันได้เลยนะครับต้องให้ได้สวยสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับองค์นี้ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่าผมตั้งชื่อว่าองค์เฮียกุยนะครับ เพราะว่าผมเป็นเจ้าของนะครับ ถ้าใครอยากชมองค์จริงสามารถมาติดต่อที่ศูนย์พระรัชดาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ให้แฟนๆ ได้เห็นพระที่สวยๆ สมเด็จเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง คือเป็นปีใหม่ที่เริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้ท่านได้ เห็นพระที่เป็นจักรพรรดิพระเครื่อง แล้วก็ขอพรจากท่านนะครับ ให้ปีใหม่โชคดีร่ำรวยเงินทองและก็สุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ ก็ ขอสวัสดีณตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันดับต่อไปผมค่อยมาไลฟ์อย่างอื่นแทนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ